ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ เมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปรีวิวปืนจากบริษัท Walther นะครับ เป็นรุ่น CCP M2 ซึ่งกระบอกนั้นก็เป็นปืน Semi Auto นะครับ ขนาด 9 มม แล้วก็เป็นปืนไซส์ Sub Compact นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดเล็กหน่อยนะครับ เหมาะต่อการพกซ่อนอะไรแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เลยเอา Walther มารีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นปืนขนาด full size ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือกระบอกที่วางอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็น Walther Creed นะครับ ชื่อรุ่น Creed นะ CREED หน้าตามันก็จะดูบึกบึนนิดนึงนะ ตัวนี้ดูแบบ ดู modern นะดูทันสมัยนะ ดูเป็นปืนสมัยใหม่นะครับ ตัวนี้บริษัท Walther ผลิตออกมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ผลิตมาในปี 2016 แล้วก็ยุติการผลิตไปในปี 2019 นะครับ แต่ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ อย่างกระบอกนี้ก็ได้มาจากปืนรอยัลนะครับ อยู่ที่วังบูรพา ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าบาท อันนี้ก็เป็นโควต้าประชาชนทั่วไปไม่มีสวัสดิการนะครับสำหรับเจ้า Walther Creed รุ่นนี้มันก็เป็นปืนที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจาก Walther PPX นะครับ ซึ่ง Walther PPX เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปืน Budget Pistol นะครับ เป็นปืนพกราคาประหยัดรุ่นแรกจากบริษัท Walther พอมาเป็น Creed เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 นะครับที่เป็น Budget Pistol แต่ฝรั่งที่เขาซื้อไปใช้เนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามันเป็นปืนราคาประหยัดที่ไม่ประหยัดนะครับ พูดแบบนี้หลายท่านอาจจะงงนะฮะ <laughs> คืออย่างนี้ครับ เราจ่ายเงินซื้อในราคาถูกก็จริง แต่คุณภาพที่ได้รับเนี่ยเกินราคานะครับ เขาก็เลยบอกกันว่าเป็นปืนราคาประหยัดที่ไม่ประหยัด <laughs> คือพื้นฐานของบริษัท Walther เนี่ย หลายท่านน่าจะรับรู้รับทราบโดยทั่วกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่า Walther ทำปืนได้ดีมากนะครับ เป็นผู้ผลิตปืนที่มีคุณภาพเจ้าหนึ่งของโลก ปืนของ Walther เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนพกสั้นที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน รวมถึงปืนที่ใช้แข่งขันในกีฬาสากลในโอลิมปิก Walther ก็ทำได้ดี ถึงแม้ว่าจะออกปืนราคาประหยัดมาขายในท้องตลาด แต่ คุณภาพการผลิตยังสูงอยู่นะครับเรามาดูรายละเอียดปืนเลยแล้วกันนะครับพูดถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตก่อนนะฮะ สไลด์ปืนลำกล้องปืนเนี่ยทำมาจากเหล็กนะครับ แล้วที่สไลด์ปืนตามสเปคจากโรงงานเขาบอกว่าใช้กรรมวิธีทำผิวแบบ Tenifer นะครับ ซึ่ง Tenifer เราก็จะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับเป็นการทำผิวในปืนกล็อกหลายท่านก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นการทำผิวที่ค่อนข้างทนป้องกันการกัดกร่อนป้องกันสนิมได้ดีมากนะครับสีไม่ค่อยซีดไม่ค่อยจาง ในส่วนของเฟรมปืนก็ทำมาจากโพลิเมอร์เสริมใยแก้วนะครับโพลิเมอร์ของ Walther ก็แข็งแรงทนทานหายห่วงนะครับ ที่เฟรมปืนด้านล่างก็จะมีรางนะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์ แล้วก็จะมี แผ่น plate ที่ฝังอยู่ด้านในบอก serial number ของปืนนะครับแต่อันนี้ขออนุญาตปิดไว้นะ ที่สไลด์ปืนนะครับด้านซ้ายมือด้านหน้าตรง serration ก็จะบอก Walther นะครับยี่ห้อแล้วก็ตรงกลางสไลด์ก็บอกชื่อรุ่นครับ Creed ตัวนี้มี serration ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับจับถนัดกระชับเข้ามือดีนะครับไม่ลื่น แล้วพื้นที่ให้จับสไลด์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยความที่เขาเป็นปืนขนาด full size นะครับ เนื้อที่เขาเยอะจริงๆตัวสไลด์เนี่ยดูหนามากนะครับดูหนาตึบเลย ปืนรุ่นนี้ลำกล้องมีความยาวอยู่ที่4นิ้วนะครับ หยิบจับก็ถนัดมือนะด้ามปืนนี่ผมประทับใจมาก จับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับแล้วเขาเว้าเว้นเป็นร่องนิ้วมานะครับแล้วคอด้ามก็จะบีบให้แคบลงเล็กน้อยนะครับหลังด้ามก็จะโค้งนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีที่ร้อยสายด้วยนะสำหรับเจ้าหน้าที่กันปืนตกหายนะครับ มันจับถนัดมือ จับถนัดใช้ได้เลย แล้วไอ้ตัวคันค้างสไลด์ปลดสไลด์เนี่ย เป็นแผ่นที่ค่อนข้างยาวนะครับ มันบริหารกลไกง่ายนะครับสำหรับท่านที่ยิงมือขวาเนี่ยตำแหน่งจุดที่วางนิ้ว จับเข้าไปแล้วจะเอื้อมนิ้วมาปลดเนี่ยคือมันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมพอดีนะครับปลดสไลด์ง่าย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะขนาดผมเป็นคนถนัดซ้ายนะ ผมลองจับปืนนะครับจับปืนด้วยมือขวาข้างไม่ถนัดเนี่ย ปลดสไลด์เนี่ยง่ายมากนะครับ ง่ายจริงๆตำแหน่งวางมาดี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคันถอดปืนนะครับก็คือต้องค้างสไลด์แล้วก็ดันคันตรงนี้ลงมาแล้วก็ปลดสไลด์มันก็จะเลื่อนออกนะครับ ตัวนี้จุกระสุนได้ 16 นัดในแมกกาซีน 1 นัดในรังเพลิง 16 บวก 1 ก็เป็น 17 นัดนะครับ ตัวแมกกาซีนทำมาจากเหล็กนะครับแล้วก็รมดำ แม็ก Made in Italy นะทำมาจากบริษัทเมกานะครับของอิตาลีก็เป็นบริษัทผู้ผลิตแมกกาซีนที่มีชื่อเสียงนะ ตัวลิ้นแม็กกับส้นแม็กเนี่ยก็ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับบอกยี่ห้อบอกรุ่นเสร็จสรรพนะครับ ตัวนี้มันสามารถใช้ magazine ร่วมกับตัวก่อนหน้านี้ก็คือ PPX ได้ด้วยนะครับใช้ร่วมกันได้เลย ปุ่มปลดแม็กเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากแล้วตัวนี้มันสามารถย้ายข้างได้นะ ย้ายมาข้างขวาสำหรับท่านที่ยิงมือซ้ายแบบผมก็ได้นะฮะวิธีย้ายไม่ยากในคู่มือมีบอกละเอียดมากนะครับคู่มือพิมพ์สีทั้งเล่มเลยในกล่องอะ ลืมบอกไปว่าตัวนี้มาในกล่องพลาสติกแข็งบุโฟมด้านในนะครับมีกุญแจล็อกมีคู่มือให้ magazine 2ตัวนะครับ พูดถึงตัวไกปืนนะครับสังเกตว่ากล่องไกค่อนข้างกว้างนะด้านหน้าเว้นมากว้างพอสมควรนะครับ เจ้าหน้าที่ซื้อใช้งานขณะใส่ถุงมือเนี่ยเวลาจะเอานิ้วเข้ากล่องไกก็น่าจะทำได้สะดวกเพราะว่าเว้นมาเยอะพอสมควรนะ จุดที่ผมประทับใจเนี่ยคือไกปืนนะไกปืนดีมาก ลืมบอกไปว่าตัวนี้มันเป็น Double Action นะครับสเปคจากโรงงานเขาบอกว่าเป็น Double Action Only แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่ใช่นะ มัน น่าจะเป็นกึ่ง double มากกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นลำนะครับนกมันจะง้างมาครึ่งหนึ่งนะครับจะง้างมาครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เหนี่ยวไกอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ มันก็จะลั่น ไกน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 5-6 ปอนด์แต่ละกระบอกก็จะหนักไม่เท่ากันนะครับถือว่าไกดีมากแล้วตัวนี้ก็จะมีสมอล็อกเข็มแทงชนวนด้านในด้วยนะปืนตกปืนหล่นก็จะไม่ลั่นนะครับคือมัน safe หลายชั้นนะนกง้างครึ่งทางไม่ได้ง้างสุดนะครับเวลาตกหล่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยลั่นหรอกครับประเภทนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถึงมันจะลั่นมันก็ลั่นไม่ได้เพราะว่ามันมีสมอล็อกเข็มอีกทีหนึ่งให้ดูที่ศูนย์ปืนนะครับวัสดุเนี่ยทำมาจากเหล็กทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังเลย ก็ถือว่าทนทานนะครับหล่นกระแทกเนี่ยก็จะไม่ค่อยบี้ไม่ค่อยเสียหายหรอกครับเพราะทำมาจากเหล็กแล้วก็แต้มจุดขาวไว้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับยกมาเล็งก็จะเห็น3จุดสีขาวเรียงกันแบบนี้นะฮะ ศูนย์ไม่สามารถปรับได้นะเป็นศูนย์ตายนะครับเป็นศูนย์ใช้งานต่อสู้ทั่วไปซึ่งศูนย์หลังเนี่ยก็สามารถเคาะซ้ายขวาได้นะครับในกรณีที่ปืนมันกินซ้ายกินขวาแต่ก็ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ศูนย์ปืนสามารถเปลี่ยนได้ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังเลยนะฮะ ดูสไลด์ด้านบนก็จะปาดลบเหลี่ยมมุมนะฮะ ก็จะดูเพรียวลงไปนิดนึงนะครับดูที่ด้านหน้านะครับระบบปฏิบัติการปืนรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ short recoil ทั่วไปนะครับเป็นระบบขัดกรอนที่สันรังเพลิงนะครับที่ห้องรังเพลิงลำกล้องกระดกเพื่อปลดกรอนนะฮะลำกล้องมันก็จะเชิดๆนิดนึงเวลาค้างสไลด์นะครับก็คล้ายๆปืนกล็อกนะครับระบบเดียวกัน เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบยิงนะครับกับเจ้า Walther Creed ผมจะลองยิงดูกลุ่มที่ระยะ 10 เมตรนะครับ กระสุนที่ใช้ก็เป็นลูก Full Metal Jacket หัวหนัก 124 เกรนนะครับบรรจุไป 5 นัดนะฮะ กระสุนเป็นยี่ห้อที่ผลิตในไทยนะครับ ลองดูครับปืนใหม่แกะกล่องไม่รู้ว่าศูนย์ปืนอยู่ตรงไหนนะครับ
ศูนย์ก็อยู่บนสไลด์ไง
ครับ
ไม่อยู่ตรงไหน
อาจารย์เบียร์ก็มีมุก5บาท10บาทนะครับ ช่วยเขา หัวเราะหน่อย เอา เดี๋ยวจะเล็งจี้ไปตรงกลาง X นะครับ กินซ้ายนะ ยิงจบ5นัดนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ กลุ่มกว้างประมาณ2นิ้วนะครับ ก็จะ มาทางซ้ายหน่อยหนึ่ง มีหลุดบนไปนัดหนึ่ง อาจจะเป็นที่ปืนใหม่นะไม่คุ้นไกเท่าไหร่ ไกค่อนข้างไวนะไกเขาดีมาก แต่ปืนก็ยิงนุ่มนะไม่ได้ดีดดิ้นอย่างที่คิดไว้ทีแรกนะครับ กระสุนที่ใช้ก็ลูกจริงด้วย คือปืนรุ่นนี้ แนวลำกล้องมันค่อนข้างสูง คิดไว้ทีแรกคือมันน่าจะดีดดิ้นกว่านี้แต่อันนี้คือ ถือว่านุ่มเลยล่ะนะฮะ คราวนี้ดูอาจารย์เบียร์ทดสอบยิงบ้างนะครับระยะ10เมตรเท่ากันกระสุนกล่องเดียวกันนะครับ บรรจุไป5นัดครับอาจารย์เบียร์ พอเริ่ม อาจารย์เบียร์ก็ยิงครั้งแรกนะครับ ยิงจบ5นัดนะครับค้างสไลด์ปกตินะฮะไม่มีติดขัดเลยนะครับที่ยิงทดสอบกันมา ก็น่าจะเป็นที่ปืนนะปืนกินซ้าย
กินซ้ายครับ
ศูนย์กินซ้ายอาจจะต้องเคาะมาทางขวาหน่อยนะ
แน่นอนเลย เจ้าของปืนก็ไปเคาะสักเล็กน้อยก็น่าจะเข้าแล้วนะครับไกลเบา
ครับ
มันเบาดีอ่ะ
ใช่ คราวนี้ให้อาจารย์เบียร์ลองยิงเร็วดูบ้างนะครับกระสุน ใช้ เหมือนเดิมนะครับ Full Metal Jacket หัวหนัก124เกรน ระยะประมาณ15เมตรนะครับบรรจุไปเต็มแม็กเลย16นัดใช่ไหมครับ
ครับดูการทำงานของปืนด้วย ว่าจะติดไม่ติดนะ
ครับ เพจเหล็กประมาณตัวคนนะครับโอเคพร้อมแล้วเริ่ม
ปุ๊บ
ปืนไม่มีติดขัดเลยนะครับยิงไปจนหมดแมกกาซีน16 นัดว่าวไปนัดหนึ่งมั้ง
น่าจะประมาณนั้น
ครับถือว่าโอเคนะ ต้องขอขอบคุณปืนรอยัลนะครับที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ ต้องขอบคุณ สนามยิงปืนสามพรานนะครับตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากไม่มีสปอนเซอร์ผมก็เลยต้องเอาของมาขายเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับ มาเป็นค่าเป้าค่ากระสุน ทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับ เป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะ ที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ 2 เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดง ต่างที่การทำผิวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้ง ขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับ สร้างแค่ 20,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ งานสวยมาก เหรียญคมชัดมากนะ ตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละ 150 นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ 200 นะครับ 2 เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ 150 รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000 เหรียญก็เอาเหรียญละ 200 เท่าตอนจองนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ 200 ครับ รวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับ ตอนนี้ที่วัด 300 แล้วนะครับ ไม่เชื่อไปดูที่วัดได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ 300 นะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ 300 รวมส่ง ที่วัดตอนนี้ 400 นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองฝาบาทนะครับ สีทองสวยงามมาก อันนี้สร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ 5,000 เหรียญ สร้างแจกในพิธี แต่ตอนนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ 200 นะครับ ผมก็เอาเท่าที่วัดครับ เหรียญละ 200 ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้ 2 ช่องทางครับ